วันนี้ได้น้อมนำเอาพระไตรปิฎกและอรรถกถาแปลพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายสัตตกะอัฏฐกะนวกานิบาตฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยเล่มที่ 37 ข้อที่ 125 หน้าที่ 398 ทานูปติสูตรว่าด้วยการเกิดเพราะทาน การเกิดในแต่ละภพแต่ละภูมิเนี่ยโดยอาศัยทานเป็นปัจจัยนะคะ ทีนี้เรามาฟังกันว่าการเกิดเพราะทานนี้พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างไรนะคะ ภิกษุทั้งหลาย การเกิดเพราะทาน 8 ประการนี้ 8 ประการเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก และเครื่องประทีป แก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาเห็นกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคฤหบดีมหาศาล ผู้เอิบอิ่มพรั่งพร้อมบำเรออยู่ด้วยกามคุณห้า เขามีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคฤหบดีมหาศาล เขาตั้งจิตอธิษฐานนึกภาวนาอยู่ จิตของเขานึกน้อมไปในทางเลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคฤหบดีมหาศาล ก็ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีล ย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ อันนี้นะคะ ข้อที่1นี้หมายถึงว่า เขาให้ของให้ทานไปแล้วนะคะ แล้วก็มีความประสงค์ที่จะแบบไปเกิดเป็นกษัตริย์เนาะ ไปเกิดเป็นพราหมณ์ หรือไปเกิดเป็นข้าฤหบดีที่มีทรัพย์จำนวนมากนะคะ ก็ทีนี้ก็ให้ทานด้วยหวังที่จะได้โภคทรัพย์อย่างนี้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่านึกภาวนาอยู่จิตของเขานึกน้อมไปในทางเลว ทางเลวในที่นี้ไม่ได้ถึงหมายถึงอกุศลกรรมนะคะ ทางเลวในที่นี้อรรถกถาท่านบอกว่ายังนึกน้อมไปในกามคุณทั้ง5นั่นเองเนาะ อันนี้ถ้าเป็นในธรรมสังคีนีนะคะ ท่านก็จะบอกว่าหีนาธรรมา ธรรมที่เป็นส่วนเลวก็คือกามาวจรจิต 54 กับเจตสิกที่เข้าไปประกอบอีก 38 นะคะ นี่ก็คือธรรมที่เป็นธรรมเลวนะคะเนาะ ไม่ได้หมายถึงธรรมเลวในที่นี้ที่เป็น ในส่วนของอกุศลอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก และเครื่องประทีปแก่สมณพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้สดับมาว่า เทวดาชั้นจาตุมหาราชมีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาชั้นจาตุมมหาราช เขาตั้งจิตอธิษฐานนึกภาวนาอยู่ จิตของเขานึกน้อมไปในทางเลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาชั้นจาตุมมหาราช ก็ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีล ย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าทานที่เกิดขึ้นแล้วนำให้ไปเกิดในที่แต่ละที่แต่ละที่นี้ต้องประกอบด้วยความเป็นผู้มีศีลด้วยนะคะ ฉะนั้นการที่จะไปเกิดในสถานที่ที่ดีๆนี้ไม่ได้อาศัยเฉพาะทานอย่างเดียว ต้องมีศีลที่บริสุทธิ์ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ภิกษุทั้งหลายก็บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก และเครื่องประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้สดับมาว่า เทวดาชั้นดาวดึงส์มีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขมาก ชั้นยามา มีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขมาก ชั้นดุสิต มีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขมาก ชั้นนิมมานรดี มีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขมาก ชั้นปรนิมมิตวสวัตดี มีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี เขาตั้งจิตอธิษฐานนึกภาวนาอยู่ จิตของเขานึกน้อมไปในทางเลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ก็ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลายก็บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมให้ทานคือข้าว น้ำ ยาน ผ้า ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่พัก และเครื่องประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้สดับมาว่า เทวดาชั้นพรหมมีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรหม เขาตั้งจิตอธิษฐาน นึกภาวนาอยู่ จิตของเขานึกน้อมไปในทางเลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรหม ก็ข้อนั้น เรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลมิใช่ของผู้ทุศีล เป็นของผู้ปราศจากราคะมิใช่ของผู้มีราคะ ภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตปราศจากราคะ ภิกษุทั้งหลาย การเกิดเพราะทาน8ประการนี้แหละ อันนี้เป็นเรื่องของการเกิดขึ้นโดยอาศัยทานเป็นปัจจัยนะคะ ก็คืออันที่1ให้ทานแล้วไปเกิดเป็นกษัตริย์หรือพราหมณ์หรือข้าฤหบดีมหาศาลนะคะ 2ก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุม 3ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ 4ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นยามา 5ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิต 6ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนิมมานรดี 7ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัสดี และ8นะคะ ด้วยอาศัยทานนี้ก็ไปเกิดในชั้นพรหมด้วย ในอรรถกถานะคะ ท่านกล่าวไว้ว่า ความเป็นทานของผู้ที่ปราศจากราคะเนี่ยก็คือได้แก่เป็นของผู้ที่ถอนราคะด้วยมรรคหรือของผู้ข่มราคะด้วยสมาบัตินะคะ จริงอยู่เพียงทานเท่านั้นที่ไม่สามารถจะยังบังเกิดให้พรหมโลกได้ แต่ทานย่อมเป็นเครื่องประดับแวดล้อมของจิตประกอบด้วยสมาธิและวิปัสสนา แต่นั้นบุคคลผู้มีจิตอ่อนโยนด้วยการให้ทาน เจริญพรหมวิหารแล้วย่อมบังเกิดในพรหมโลกนะคะ อันนี้ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเป็นของผู้ปราศจากราคะไม่ใช่ของผู้มีราคะนะคะ การเกิดในสถานที่7สถานที่นะคะ ก็จะมีการให้ทานและต้องประกอบด้วยความเป็นผู้มีศีล เพราะจิตที่บริสุทธิ์ด้วยถึงทำให้ไปเกิดใน สวรรค์นะคะ ในมนุษยโลกเนาะ แต่ถ้าจะไปเกิดเป็นพรหมแล้วนะคะ นี้ก็ต้องเป็นผู้ที่มีจิตที่ปราศจากด้วยราคะ นั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นปุถุชนก็สามารถอาศัยทานเป็นบาทฐานยังจิตให้เกิดปราโมทย์ปีติปัสสัทธินะคะ แล้วเข้าฌานได้เจริญพรหมวิหารธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นพระอริยบุคคลแล้วก็อาศัย ในส่วนของมรรคจิตในการตัดในส่วนของ ที่เขาเรียกว่าจะไปเกิดในชั้นอบายภูมิได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะภาวนาให้เกิดในชั้นสูงๆขึ้นไปได้จนบรรลุถึงมรรคผลนิพพานไปอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ได้น้อมนำเอาทานุปติสูตรนะคะ ว่าด้วยการเกิดขึ้นเพราะทานนี้นะคะ มาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ก็สมควรแก่เวลา ขอสมมติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง นิพพานะปัจจโยโหตุ